อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ช่างฟิว
อาจารย์ ฮะ
ถามช่างฟิวเลย
ถามจัดโอม
โอ้ย ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ขนานแบตขนานแบต
อันนี้ขนานแบบนี้ขนานบวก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 ลบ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 อันนี้มันจะได้อะไร
ใช่ ใช่ ไม่ขนานให้ค่าโอห์มมันเท่ากัน
ค่าโอห์มนี่คือ
ค่ากระแสไฟ
ค่าโอห์มค่า
ค่าแอมป์ปะ
ใช่ให้ก็ให้มันเท่ากัน
ให้แอมป์มันสูงขึ้นไหม
ไม่ก็ เนี่ยเอาเครื่องเช็คแบตมาก็ให้แบต
เย้
ก็ให้มันเท่ากันอ่ะไม่งั้นก็ใกล้เคียงกัน
อันนี้ แต่โวลต์ก็ยังเป็น12โวลต์เหรอ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยแบบว่าพวกเนี้ยสมมุติว่าเนี่ยวะ
อ่า
เดี๋ยวใจหน่อยพี่ผมลองกันนะ
ใจเย็นๆจัด
อ๋อ
เดี๋ยวเผื่อที่ผมดังกับเขาไง
เสียบเสียบ
อ่า
เนี่ย
เสียบตอนแรก
อันนี้คืออะไร ข้างล่างนี่คืออะไร
อันนี้คือไอเครื่องเช็ค CCA มันเช็คไอสุขภาพแบตใช่ไหม
C
ใช่ไหมไอที่อันเนี้ยมันเป็นค่าโอห์มถ้าค่าโอห์มยิ่งน้อยมันยิ่งดีมันไม่เกินประมาณ15มันดีอยู่
อ๋อ อันนี้เหรอ CCA
ใช่อันไอไม่ใช่อันนี้เป็นค่า อันนี้เป็นแอมมันแอมที่มันปล่อยได้ใช่ไหม
อ๋อคือ 238แอมป์
อืม
ใช่
อันนี้12โวลต์
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ
อันนี้มันอะไรวะมัน CCA มันหรือเปล่าวะแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าโอห์มมันยิ่งน้อยมันยิ่งดี
อืม
อ๋อถ้าตัวเนี้ยมันยิ่งน้อยยิ่งดี
ใช่ ทีนี้มันมีแบตลูกไหนวะที่มันอันนั้นอะที่มันเออ
ลูกแรก
เนี่ยมันมีลูกแรกที่ค่ามันไม่ค่อยดีเดี๋ยวจะขนานให้มันแบบว่าให้มันใกล้เคียงกัน
ไหน
เห็นไหมเนี่ยอันนี้17ตะกี้เท่าไหร่ตะกี้12เห็นนะอันนี้อยู่83%เอง
อ๋อถ้าเยอะมันไม่ดีแต่อันนี้มัน
ดูอันนี้ เนี่ยถ้าค่าโอห์มอะค่าตัวเนี้ยมันเยอะมันไม่ดี
ค่าโอห์มมัน
อ๋อ
ใช่
เป็นค่าความต้านทานเนาะ
อ๋อความต้านทานมันเยอะใช่ไหม
ใช่ ใช่
ต้องให้ความต้านทานมันน้อยใช่ไหมมันถึงจะปล่อยไฟได้แรง
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
อันนี้เดี๋ยวก็ขนานไว้แล้วก็ค่อยมาดูอีกว่าค่าโอห์มมันลดลงไหม
อ๋ออันนี้ ขนานไว้ปุ๊บแล้วจะชาร์จแบตเหรอ
ไม่ต้องชาร์จก็ขนานไว้เยอะอย่างนี้แหละไว้สัก
อ๋อ
เกือบวันอ่ะแล้วเราก็มาดูค่าโอห์มว่าค่าโอห์มมันจะลดไหม
แต่ตอนแรกอะ แต่ตอนแรกอะค่าโอห์มทั้งสี่ลูกมัน
อ๋อ
ใช่ค่าโอห์มมันขึ้นเยอะอะ
ไม่ ถึง10เลยอะตอนที่ผมมาถอดขนานออกตอนแรก
อ๋ออยากให้มันเท่ากันก็เอามาขนานกันแบบนี้
ใช่มันต้องขนานกันเพราะว่าแบตเราต่ออันนั้นกันสี่ลูกไงมันจะได้ไม่ต้องดึงไฟกัน
อืม อ๋อ
ทำให้ค่ามันเท่ากัน
อืมต่อแบบ
ไม่เท่าก็ใกล้เคียงอ่ะมันจะได้ไม่ต้องดึงไฟกัน
อนุกรมเงี้ย
อืม แล้วพวกรถไฟฟ้านี่มันใช้กี่โวลต์อ่ะ
แล้วแต่
เอาแล้วแต่เหรอแล้วแต่ยังไงวะ
48 โวลต์
มันใช้ไฟเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มัน48โวลต์เลยเหรอ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกนะมี
อ๋อ
48 โวลต์แล้วก็มีอะไร72 โวลต์เหรอ
72 โวลต์
72 โวลต์เลยเหรอ
ใช่แบตหกลูกอ่ะ
แม่งมันใช้แบตเยอะกว่าพวกรถ10 ล้ออีกนะ
อืม
นะ
<laughs> ก็มันเป็นรถไฟฟ้า
เออก็ 10 ล้อมันใช้24
อืม
โวลต์เลยเนาะ
ใช่
ใช่
ไอ้นี้พวกรถไฟฟ้านี่
เจ็ด
72 โวลต์
ใช่
แล้วถ้าเอาแบตรถไฟฟ้าไปใส่รถ10 ล้อ
เออ
ไม่ได้แล้วมันก็ไหม้แล้ว
ได้ มันแรงดิมันจะขึ้นบ่อได้เลย
เออ เออ อ๋อมันใช้โวลต์เยอะใช่ไหมพวกเนี้ย
<laughs> ใช่มันใช้โวลต์เยอะ ใช้โวลต์ใช้แอมป์เยอะ
ว่าถ้าไฟดูดทีนึงก็ เดดสมอลเล่เลยใช่ไหม
อืม
ว่าไฟแรงใช่ไหม
มันดูดไหมล่ะลองจับดูก่อนนะ
อ้าวอุ้ยจาน
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันรูดใช่ไหม